ฉันชอบเธอ ฉันชอบเธอนะ ชอบมาตั้งนานแล้วด้วย
ทำไมคนเราถึงมาชอบกันได้นะ ฉันอยากจะหาคำตอบนี้จัง ความลับของความรัก
今胸に生まれた揺るぎないこの気持ち、抱きしめて飛べ遥か遠く。ゲームセットなんてない日々、イメージして叶えたい未来、数えて打ち明け合ったら約束、諦めない夢を形にするまで好きなこと全力で追いかけようよ。一緒にね、楽しくね、希望の羽広げて。今胸に生まれた揺るぎないこの気持ち、勇気と呼ぶため始めよう。ピザが未知数のドアだって怖がらず開けてね。 Fly far away 舞い上がれ彼方へと。
ตอนช่วยบีบทีนะคะ
เห็นหรือยังสมบัติของฉันน่ะ
โอ้
เด็ดเลยต้องนางแว่นน่ะ เห็นปะมีรูปตอนที่ถอดแว่นอยู่ข้างๆ ถ้าตอนถอดแว่นแล้วด้วยนะ มันเอ็กซ์สุดๆเลยชอบมาก
คงงั้นนะ
ถอดแว่นแล้วสวยสุดๆเลย เห็นแล้วจิ้นมากๆ เปลี่ยน character มาก
งั้นเหรอ แต่จะว่าไป ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้อะฮะ หนังสืออะไรเนี่ย
มีอะไรเหรอ
มีหนังสือ Boy Love อยู่ในห้องอะดิ
เฮ้ย หรือว่านายจะเป็น
เฮ้ย เฮ้ยมีคนมาแค่นี้ก่อนนะ
<laughs>
ร้านปิดแล้วครับ เดี๋ยว
ทำไมต้องปิดประตูล่ะคะ
ปล่อยมือเลยเธอเดี๋ยวเรียกตำรวจมาจับนะ
เฮ้ยทำไมล่ะคะ
เฮ้ยก็เธอน่ะมันโรคจิตตัวแม่เลยนี่
ทำไมมองกันแบบนั้นล่ะคะ
เอ้ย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 แรงเยอะ
ถ้าอย่างนั้น
อะไรอะไร
ช่วยด้วยค่ะเขาจะไล่หนูไปปล้ำค่ะ
เฮ้ยโอ้ยบ้าไปแล้วเดี๋ยว มีธุระอะไรเล่ากับคุเรฮะเหรอ
เปล่าวันนี้ไม่มีธุระกับคุเรฮะจังแล้วค่ะ ว่าแต่เป็นบ้านที่สวยมากเลยนะคะเนี่ย
เอ้าจู่ๆจะชมทำไมเนี่ย
ห้องรุ่นพี่ก็บรรยากาศดีน่าอยู่มากเลย
เออ พูดว่าอะไรนะเอาใหม่อีกทีดิฮะ
แหม ก็เตียงรุ่นพี่ออกจะนุ่มนุ่ม
รู้ได้ยังไงว่าเตียงฉันนุ่มเนอะฮะ
เอาละเข้าเรื่องเลยนะคะ
เฮ้ย
ที่มาวันนี้ก็เพราะว่ามีเรื่องจะปรึกษานะคะ
ปรึกษาเหรอ
เรื่องมีอยู่ว่า
ฮะ อ้าวเป็นอะไรเนี่ย ฮะ
โอ้ซูเปอร์แมน
เอาละนะ
แกเป็นใคร อภัยให้ไม่ได้ บังอาจมาแอบถ่ายฉันตอนอาบน้ำเหรอเฮ้ย
แว่นตากันแดดตัดแสง UV 99.9% ตัดรังสีที่ตามองเห็น 35.12% ในกรอบเหลี่ยมเบาสบายหน้าของฉันมันกำลังจะหล่นแล้ว ฮะ ว้าย โอ้ย
จัง
เป็นรูปที่ล้ำค่ามากเลยล่ะค่ะ
มาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
ถ้าสบารุน่ะจะรับเป็นชุดขนมปังสโคนไหม
ยังจะแวะมาดื่มชาอีกเหรอเนี่ย เรื่องรูปเมื่อกี้เล่า
น่าเสียดายอยู่ แต่แบบนี้เอาไปขายไม่ได้เลยนะคะ
คิดจะขายจริงเหรอ
<laughs> วันนี้มีประชุมของกลุ่มปกป้องค่ะ ถ้าไม่หารายได้ให้ได้ตอนนี้ นาคุรุคง ไม่มีเงินทำหนังสือขายอีเวนท์ที่จะถึงนี้แน่เลยล่ะค่ะ
เฮ้ย
ตายจริงงั้นก็แย่เลยสินะ
คุณหนู
เรื่องเมื่อกี้เนอะฉันรู้จักซูบารุแล้วล่ะ
ขอโทษนะคะ
คุณหนูต้องเด็ดขาดกับพวกนี้นะครับ
ถ้ามาปรึกษาฉันซะตั้งแต่แรกแล้วก็ จะได้ช่วยกันดีๆแล้วแท้ๆ
ว้าวขอบคุณมากเลยค่ะ แบบว่ายังไงดีล่ะคะเนี่ย
คุณหนูครับ แค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกสุบารุ แต่ว่าพวกเธอน่ะต้องห้ามแอบถ่ายรูปพ่อบ้านของฉันอีกเป็นอันขาดนะ ถ้าอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้แล้วก็จะช่วยเต็มที่ก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะค่ะอย่าดันกันนะคะอย่าดันกัน
ว้าว
เอารูปนี้ค่ะ
ฉันเอารูปนี้
รูปนั้นฉันจองแล้วนะเธอ
อันนี้ด้วยนะคะเอาก่อนเอา
ด้วย <laughs> เท่านี้ก็ได้ทุนไปทำหนังสือแล้วล่ะ เอ้ย แต่ว่า พอดีมันหมดมุกซะก่อนก็เลยทำมาได้แค่ครึ่งเดียวเองนะคะ
นี่แค่ครึ่งแรกเองเหรอนารุนารุ เฮ้ยมันหนาไปอะแม็กเย็บแทบไม่เข้าเลยเฮ้ยหยอย
เพราะแบบนี้ถึงต้องยืมแรงของคุเรฮะจังยังไงเล่า
มีแค่ครึ่งแรกก็ไม่ต้องขายก็ได้นี่นะ
ไม่ได้แล้วค่ะเพราะมีแฟนๆที่รอคอยผลงานใหม่ของนาคุรุอยู่เนอะ
แฟนเหรอ
มีแฟนคลับกับเขานะคะแต่ว่าบอกตามตรงว่าอายจังเลยขนาดการทักทายยังใช้ชื่อนาคุรุเลย
ทักทายเหรอ
3 2 1นาคุรุนาคุรุ พูดอะไรกันหน่อยสิ
ไม่อยากพูดหรอก
เอาละต้องทำให้เสร็จก่อนพรุ่งนี้ไม่งั้นจะเสียที่จองบูธไปเปล่าๆนะ3 2 1นาคุรุนาคุรุ
ฉันไม่ทำแล้วนะ ให้ตายสิทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วยล่ะ
พอบอกว่าจะจ่ายค่าจ้างให้คุ้มเหนื่อยปุ๊บ รุ่นพี่อุซามิก็รีบแล่นมาเลยไม่ใช่เหรอคะอ๋อมีของตอบแทนให้คุเรฮะจังด้วยนะ
ว้าวค่าจ้างคือรูปรุ่นพี่โคโดเอะ แบบสดๆเลย
เป็นออปชั่นเด็ดเลยนะคะ
โอ้ยสุดยอดเลยนารุนารุว้าวถ้าขนาดนี้แล้วก็ฉันยอมทำทุกอย่างเลยล่ะมีงานอื่นอีกไหม
อ๋อ งั้นก็รบกวนด้วยนะคะ
เชิญเลยเชิญเลยวันนี้พี่ก็ไปค้างบ้านรุ่นพี่โคโรเซะพอดีเลยนะ
จริงเหรอคะแล้วใครเป็นฝ่ายรุกใครเป็นฝ่ายรับล่ะ ว้าว ได้เข้าห้องน้ำผู้ชายจริงๆเป็นครั้งแรกเลย กลิ่นของผู้ชายจริงๆถังขยะของผู้ชายจริงๆแล้วก็นี่คือ หนังสือโป๊ของผู้ชายของแท้นะคะ
แต่บ้าจริงๆงี่เง่า
รุ่นพี่สคามาจิสนใจผู้หญิงเหมือนกัน กลายเป็นรักสามเศร้าถ้าจะสนุกนะงานเป็นการตอบแทนที่ให้ชมห้องแถมไว้ให้กันแล้วกันนะคะ คิดไม่ออกอะ
เฮ้ยย่า เฮ้ย เฮ้ย เหลืออีกเพียบเลย
นี่เธอจะทำสักกี่เล่มกันละเนี่ย เหนื่อย ไปอาบน้ำก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวเตรียมผ้าเช็ดตัวให้ค่ะ
แบบนี้ทำไม่เสร็จทันพรุ่งนี้แน่ๆเลยอะ ต้องหาตัวช่วยเพิ่มแล้ว
ท่านสุบารุ ซูซูกิคานาเดะก็มาด้วยเหรอ
ฉันโทรไปให้มาช่วยกันน่ะ
นี่ค่ะ สมแล้วค่ะรุ่นพี่โคโนเอะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ดีแล้วล่ะที่เสร็จทันเนอะ
ค่ะถึงจะแค่ครึ่งแรกก็เถอะ
นี่แค่ครึ่งแรกเองงั้นเหรอ
ฉันยังแต่งที่เหลือไม่ออกเลยนะคะ
งั้นเอาเป็นว่าพวกฉันกลับเลยก็แล้วกัน ไปกันเถอะซูบารุ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรอีกเหรอ
มีเรื่องอยากจะถามท่านซูบารุนะคะ
ถามฉันน่ะเหรอ
คือว่า ฉันมีเรื่องกลุ้มใจอยู่นะ
อ๋อถ้าเรื่อง boy love ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะ
ไม่เกี่ยวกับเรื่อง boy love หรอกค่ะ
เรื่องแว่นก็ด้วย
ไม่เกี่ยวกับเรื่องแว่นด้วยค่ะ
เฮ้งั้นกลุ้มใจเรื่องอะไรเหรอ ทำไมไม่ยอมบอกล่ะ
คือว่า
มีอะไรก็พูดมาสิ
คือว่า รอเดี๋ยวนะคะ
นารุเป็นแบบนี้
ไม่เคยเห็นเลย
มันเรื่องอะไรกัน
ไม่เป็นไรค่ะฉันจะหาทางออกเองนะคะ
อ้าว
อะไรกันเนี่ย
พูดให้อยากแล้วจากไปแบบนี้เนี่ยนะ
เอาล่ะเดี๋ยวก็จะเช้าแล้วมาขนของให้เสร็จดีกว่านะคะ
เดี๋ยวสิ
ถนัดคำนวณมากค่ะ
จิโร่ที่จริงฉันคิดเรื่องนายมาตลอด
ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ
ทำไมต้องใส่ชุดนี้ด้วย
การปลอมตัวเป็นพื้นฐานของการสะกดรอยค่ะรุ่นพี่อุสมินจะหลอกพวกเดียวกันก็ต้องหลอกศัตรูซะก่อน
ไม่ใช่แล้วมั้งน่ะ
นารุกลุ้มใจเรื่องอะไรกันแน่นะ
สคามาจิ
ไม่ยอมปรึกษากับพวกเราด้วยอะ
ที่จริงก็อยากจะช่วยเหมือนกันแหละ
ขายหมดแล้วค่ะ
เร็วเกิน
3 2 2 1
นักคุรุนักคุรุ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ว้า น่าจะได้ตังค์เยอะกว่าทำงานอีกนะเนี่ย
อย่าบอกนะว่าจะหันมาเขียน boy love ขายเองนะ
เปล่าสักหน่อย ร้านการ์ตูน ร้านอนิเมะ ร้านเกม ก็ดูไม่แปลกไปจากเดิมเลยนี่
ไม่เหมือนเดิมค่ะ
เอ๊ะ
ไม่สังเกตเหรอคะ ว่าที่นารุนารุหยิบจับวันนี้น่ะ ทั้งหมดเป็นเรื่อง love story ของหญิงชายค่ะ
ฮะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่ boy love นะสิ
ใช่ค่ะ นี่หนำซ้ำ
ฮะ หรือว่า
แบบนี้มัน ความรัก
ความรัก ฮะ
คุเรฮะจังกับรุ่นพี่อุซามินี่นามาทำอะไรกันนะคะ
ก็แบบว่า
สะกดรอย
แค่มาเดินเล่นกันต่างหากแหละ
เดินเล่นเหรอ
เออ
เป็นหน้าอกที่อวบอิ่มเต่งตึงมากเลยค่ะ โอ้ไซส์ก็ใหญ่มากด้วยเรียกว่าเต็มเต้าเลยนะคะเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
มันใหญ่ขึ้นอีกแล้วล่ะ
อย่าบอกนะว่าที่กลุ้มใจ
คงไม่ใช่เรื่องนี้หรอกนะ
ไม่ใช่ค่ะ นี่เป็นห่วงเรื่องกลุ้มใจของนาคุรุกันเหรอคะ
ถ้านารุนารุมีปัญหาพวกเราก็อยากจะช่วยนะ
คุเรฮะจัง
บอกพวกเรามาตอนนี้เลยเถอะ พวกเรารับฟังทุกเรื่องเลย
รุ่นพี่อุซามิ งั้นฟังหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะ
สรุปว่ากลุ้มใจเรื่องอะไรเหรอ
คือว่า คุเรฮะจังรุ่นพี่อุซามิหน้าอกของนาคุรุคิดว่าเป็นยังไงคะ เห็นไหมล่ะว่าปรึกษาสองคนนี้ไม่ได้
งั้นเป็นใครดีล่ะ
รุ่นพี่ ถ้าเป็นรุ่นพี่แล้วก็ เรื่องก็เป็นแบบนี้เลยจะมาปรึกษารุ่นพี่นะคะ
ยาวไปแล้วมีหน้าแล้วว่าทำไมห้องฉันถึงมีหนังสือ Boy Love อยู่อะ
บางส่วนก็เป็นส่วนที่นาคุรุเสริมด้วยจินตนาการให้นะคะเรียนมาเพื่อทราบค่ะ
เฮ้ย แล้วจะปรึกษาอะไร
จากนี้ไปเดทกับนาคุรุด้วยนะคะ
ฮะ
เมียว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 
เอ้ย
ยอมโอเคด้วยเหรอคะเนี่ย
ฮะ
ก็เรื่องเดทไงคะ นึกว่ารุ่นพี่จะปฏิเสธซะอีก ขอบคุณมากนะคะ
เออ
คุ้มกับที่ใส่หูแมวยาวกว่าเดิม2 เซนจริงๆเลยนะคะเนี่ยดูสิ
ฉันจะรู้ไหมเนี่ย
อะส่วน plan ในเดทวันนี้คือการปิกนิกกันค่ะ
นี่มันมืดแล้วนะ เอ้ยเย้ย
จะจับมือกัน เถอะนะคะ
เย้ย นี่เธอ โอ้โห เออหรือว่าอย่าบอกนะว่าเป็นเดทแรกอะ
เมียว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 
เย้ย เออโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยสวยแล้ว
เออไปนั่งตรงนั้นกันเถอะนะคะ
เอ้ย
ทำข้าวกล่องมาด้วยนะคะ
เออเออน่ากินจังเลยอะ
ขอบคุณมากค่ะ จริงสิเดี๋ยวนะคุณรู้ป้อนให้เองนะ
ฮะ
นี่ค่ะ
เออ เอ้ยเออก็เออ เออ อืมอืม
ยอมอ้ามด้วยเหรอคะเนี่ย
เออ เดี๋ยว อย่าปล่อยให้โดนหลอกยังไงเยนี่ก็เป็นผู้เสพติดแว่นถึงจะน่ารักยังไงก็เป็นคนไม่ปกติ100%ละ
นี่ค่ะ
เออ แล้วเรื่องที่จะปรึกษาล่ะ
อ๋อ ที่จริงนะคุรุเฟลอยู่นะคะ
เฟลเหรอเรื่องอะไรอ่ะ
นิยาย boy love
จะให้ ทีนี้จะให้ฉันทำอะไรอีกแล้ว
คือว่าคราวนี้มันมีสาเหตุ เพราะว่าดันมีเรื่องกลุ้มใจ ก็เลยไม่มีสมาธิในการทำงานเลย
ฮะ
คือว่าอย่าหัวเราะนะคะ
เออเออ
คือว่า รุ่นพี่เห็นหน้าอกฉันแล้วคิดยังไงล่ะคะ แล้วกันทำไมทำหน้าเซ็งแบบนั้นล่ะคะ ที่จริงก่อนหน้านี้มันมีเรื่องนิดหน่อยนะคะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ฉันถูกบอกรักนะ
ไม่ใช่ถูกแจ้งความนะ
ไม่ใช่ค่ะเขาเป็นนักเรียนชายห้องเดียวกันนี่แหละค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ แต่จู่ๆเขาก็มาบอกว่าชอบแล้วก็ขอคบกับฉันเป็นแฟนนะคะ
เฮ้ยแล้วเธอตอบไปว่ายังไงอะ
ก็ปฏิเสธนะสิคะ เพราะนาคุรุทำใจเอาไว้แล้ว
ทำใจเหรอ
นาคุรุน่ะจะใช้ชีวิตม.ปลายทั้งหมดทุ่มเทให้การแต่งนิยาย boy love ค่ะ
แล้วทำไมถามเรื่องหน้าอกอะ
บอกตามตรงนะว่าไม่เข้าใจว่าคนนั้นน่ะทำไมเขาถึงได้มาบอกรักกับนาคุรุได้พูดเองก็กระไรอยู่ แต่นาคุรุไม่ใช่ผู้หญิงที่เป็นสเปคของหนุ่มๆนี่คะ
อืม
ทีนี้หลังจากที่ตัวเองลองหาเหตุผลดูแล้ว
แบบนี้นี่เอง
รุ่นพี่
อะไร
รุ่นพี่ช่วยบีบหน้าอกของนาคุรุให้หน่อยนะคะ
เฮ้ยทำไมอะ
พอดีเคยได้ยินมาว่า
อะไรได้ยินอะไร
หน้าอกน่ะยิ่งบีบมาเท่าไหร่มันจะยิ่งเล็กลงนะคะ
ไปเอาความรู้ผิดๆมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ ไม่ใช่เหรอคะ
เอ้ยคือว่าแล้วทำไมฉันต้องบีบนมเธอ
เพราะหน้าอกนี้มันเป็นปมด้อยของฉัน
โอ้โหปมด้อยเหมือนปมเด่นมาก
ถ้ามันเล็กกว่านี้ก็คงจะดี
เฮ้ยอย่าไปคิดมากเลยนะ ไม่ว่าใครๆก็มีปมด้อยกันทั้งนั้นน่ะ
ใครๆก็มีเหรอ
เออ ฉันเองก็มีปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้เหมือนกันน่ะ
รุ่นพี่ก็มีเหรอคะ
เออเออ และผู้ชายทุกคนก็ชอบหน้าอกกันทั้งนั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะรักผู้หญิงเพราะว่าหน้าอกหรอกนะ
งั้นก็พิสูจน์สิคะ
เย้ยโอ้โห
ว่าผู้ชายไม่ได้รักผู้หญิงแค่ที่หน้าอก ใช้ตัวของรุ่นพี่พิสูจน์ที
เย้เออ
ไม่อย่างนั้น
อ่าเฮ้ย
นาคุรุคงจะเขียนงานต่อไปไม่ได้แน่ๆ
เฮ้ย อ้างข้างๆคูๆนะเธอเนี่ย
รุ่นพี่เป็นคนให้คำปรึกษาที่คาดหวังถ้าเป็นรุ่นพี่จะต้องช่วยนาคุรุได้แน่ๆเลย
ถ้าฉันอดทนได้เธอก็จะ สามารถเอาชนะปมด้อยตัวเองได้ และไม่กลุ้มใจอีกใช่ไหม
ค่ะ
เออเข้าใจละ มาได้เลย
ไปเลยนะคะเย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้ย เฮ้ยอย่ายอมแพ้สิเราอย่ายอมแพ้นะนาคุโระ
สุดยอดเลยค่ะรุ่นพี่
ตรงไหนอะ
ขนาดโดนเบียดแบบนี้ก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลย รุ่นพี่เป็นเทพ boy love จริงๆค่ะ
ไม่ใช่
อ๊ะ
อุ้ยฮะ เออ
แหม ก็อย่ามองขนาดนั้นสิคะ
โมเอ
เอ๊ะ แว่นอยู่ไหนอะแว่นอยู่ไหน
เนี่ยเหรอ ที่เรียกว่า เปลี่ยน character
<laughs> เฮ้ยรู้สึกโล่งยังบอกไม่ถูกเลยขอบคุณมากเลยนะคะรุ่นพี่
เออยังไงก็ดีใจด้วยนะ
ค่ะ เหมือนอารมณ์แว่นหล่นจากตาเลยค่ะเป็นเพราะรุ่นพี่แท้ๆเลยนะคะเนี่ยอ้าว เอ๊ะ ทำไมกัน ถึงได้เห็นรุ่นพี่ ดูหล่อเท่กว่าทุกครั้งเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
เออมีอะไรเหรอ
เอ๊ะ คือว่าขอตัวก่อนนะคะ
เอ้ย เฮ้ยนี่ มาเก็บข้าวของของเธอก่อนสิ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไม่ได้ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวบอกให้รอก่อน
ไม่รอแล้วค่ะ
นะคุรุให้ฉันเก็บคนเดียวไงเนี่ยเฮ้ยโอ้ย
ช่วยด้วย
声に出して楽しいって言っちゃったら、雲一つない青空、この胸に広がってくよ。ハッとシグナルキュンと立てて飛び込んだ世界、はみ出しちゃえ私というキャパシティ拡張、楽しいじゃん。止まらないスピードになって恋してたい。急ごう二人だけの軸。 One two three 飛び越えて君に会いたいよ。突き抜ける風になって届けたい。もうちょっと可愛くアプローチ。ハート型の未来になって君にご奉仕。そばにいたいから。